สวัสดีครับผม วันนี้ก็ น้องหมาครับน้องหมาอีขาวตัวเดิมครับ น่ารักเหมือนเดิมพอดีไป ซื้ออาหารมาให้น้องหมาครับ ตัวนี้ก็ประมาณ50กว่าสีแดง แล้วก็ตัวเล็กตัวนี้ก็62 บาท ก็ฉีกแล้วครับ เดี๋ยวจะไปให้น้องน้องหมากินกินไหม นี่มันก็คงหิวหิวเหมือนเราแหละครับ เราก็ยังหิวข้าว เอาตรงนี้นะมาล่มมาล่มเลย มาดูว่าน้องอีขาวจะกินไหม ขาว กินครับ โอ้ มันเป็นรสช็อกโกแลตเลยครับ เดี๋ยวให้เฮียน้อย เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ากลัวกินไม่หมด ขาวแซ่บอยู่บ่ เดี๋ยวดูน้องกินอาหารเม็ดนะครับ ก็อาหารเม็ด เดี๋ยวผมก็จะเอาอาหารเม็ดนี่นะครับ ตะเวน ติดรถมอเตอร์ไซค์ผมไว้ นะครับ พอเราเห็นหมาจรจับหรือที่ไหนผมก็จะเอาไปให้ ถึงอาจจะได้กินไม่ค่อยอิ่ม แต่ก็น่าจะช่วยบรรเทาความหิวของ น้องๆสุนัขได้อยู่บ้างนะครับ ยังไงก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจแล้วก็ ทุกคลิปนะครับ ทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมได้จากท่านผมก็จะไปซื้อนะครับอาหารมาให้น้องๆนะครับ เป็นการทำบุญร่วมกันนะครับ ไม่ได้ไปไหนช่วยเหลือน้องๆนะครับ หรือว่าแมวจรจัดต่างๆนะครับ ในการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกนะครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับไงก็ขอขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ